ครับผมวันนี้เราจะพานะครับทุกท่านมาใช้แคตตาล็อกกิฟฟารีนออนไลน์นะครับกิฟฟารีนออนไลน์เราต้องไปโหลดจาก Play Store มาก่อนนะครับ หน้าตาก็จะแบบนี้ครับ เมื่อเราได้มาแล้วครับ ให้เราเอามือ จิ้มเข้าไปเลยนะครับผม ครับทีนี้เมื่อเราจิ้มเข้ามาแล้วให้เรารอสักพักหนึ่งนะครับ เราจะใช้แบบเปิดจากขวาไปซ้ายก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะติ๊กตรงกลางๆนะครับ ตรงกลางรูปภาพนี้เลยนะครับ ก็จะมีวิธีหนึ่งนะครับ ก็เราก็มาจิ้มตรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นจุดๆๆสี่จุดเนี่ยซ้ายมือของเราด้านล่างสุดเลยนะครับ ให้เรามือติ๊กเข้าไปเลยครับ แล้วมันจะขึ้นมาหน้าแบบนี้ครับ ก็ให้เราเลื่อนหานะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการนะครับ ผมจะลองจิ้มมาสักหนึ่งตัวนะครับ เอาตัวไหนดีเนาะเนี่ยนะครับอ่ะจะยกตัวอย่างให้นะ สมมุติว่าถ้าผมได้ตัวที่นะครับ ตัวที่ผมต้องการแล้วผมก็ใช้มือนะครับ ใช้มือนะครับ ใช้นิ้วเรานะครับ จิ้มลงไปนะครับ ตัวที่เราต้องการนะครับ ก็จะรอสักครู่หนึ่งนะครับอ่ามันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับอ่าเราก็จะได้เห็นหนึ่งคือเห็นราคาอ่าราคาสินค้าราคาขายอ่าถ้าเราอยากจะกลับนะครับ ก็ให้เราเอามือไปจิ้มตรงที่เดิมนะครับ มันก็จะกลับมาที่เดิม เราก็เลื่อนหาอีกแบบนี้นะครับอ่าเราก็จิ้มนะครับตรงตรงตรงสี่เหลี่ยมเป็นจุดจุดสี่จุดนี่นะครับผมอ่าผมจะลองจิ้มผลิตภัณฑ์ผงซักผ้านี่ครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นทั้งราคาทั้ง พี วี นะครับในนี้นะครับทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนทุกท่านนะ นี่ครับเป็นวิธีนะครับ เราไม่ต้องพกแคตตาล็อกเล่มครับ ก็เป็นอันว่านะครับ เราก็ไม่ต้องพกแคตตาล็อกเล่มใหญ่ๆอีกต่อไปนะครับเขาเรียกว่าเรามาพกเรามาพกแคตตาล็อกออนไลน์จากมือถือนะครับ แต่ก่อนอื่นใดนะครับ ให้ทุกท่านไปโหลดมาก่อนนะครับ